นกแก้วบินมาจากไหนบ่ฮู้ ขบสร้อยแนนปุ๊ดเลยเจ้า อั้นเอาอี้ดีกว่า แนนเอาสร้อยเนี่ยไปเปลี่ยนเป๋นตังค์ซื้อของจ้วยน้ำท่วมเนาะ ถือว่านกแก้วเนี่ยมาจ้วยนะเจ้า สร้อยเส้นนี้แนนใส่ประจำ แต่เมื่อวานนกแก้วมันบินมาจากไหนไม่รู้ มาเกาะหัวไหล่แล้วกัดขาด ไหนๆ ก็ขาดแล้ว มา แนนเอาไปขายแล้วไปช่วยน้ำท่วมกัน มา มาถึงแล้วเราขายกัน ดูซิว่าได้เท่าไหร่ ขายเจ้า เดี๋ยวขายได้เท่าไหร่ ซื้อของแจกน้ำท่วมให้หมดเลย อ่ะ มานับกั๋นเจ้าว่าได้เต้าใด หนึ่ง สอง สาม สี่ 37,300 เจ้าของร้านช่วยมา 100 นะคะ ได้ ไป เราไปซื้อของกั๋น ไปละเจ้า พร้อมจะไปแจกแล้วนะเจ้า ติดต๋ามต๋อนต่อไปว่าแนนจะไปตี้ไหน วันนี้ฝนก็ตกหนัก ทางพยากรณ์อากาศบอกว่ามันจะตกแหมหลายวันอย่างต่อเนื่อง ตังตี้ลุ่มตี้ต่ำ ป้อแม่ดูแลตั๋วเองตวยนะเจ้า แนนก็เตรียมพร้อมตี้จะซัพพอร์ต จะไปแจกหื้อเจ้า ของแนนนะเจ้า ตี้แพ็คอยู่นี่บ่ใจ้ถุงยังชีพนะเจ้า แต่เป๋นถุงน้ำใจ๋ มีหยังพ่อง มีป๋าช่อน มีอาหารทะเล ของตี้กิ๋นได้เลยเนาะ มีน้ำหวาน มีป๋ากระป๋องตี้เก็บไว้เมินๆ นะเจ้า ในถุงนี้เลย ถ้าใผอยากร่วมทำบุญกับแนน เช่นเคยนะเจ้า แนนบ่ฮับบริจาค แต่ถ้าอยากร่วมจริงๆ อุดหนุนสินค้าแนน หมอกอี้ก็ได้ละเจ้า หรือจ้วยกดไลก์กดแชร์ หื้อสังคมได้ฮู้ว่าคนเดือดร้อนยังมีแหมนัก ฝากตวยนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อแนนตวยเน่อ